ครับเรารักษาชุดใบต่างๆตรงนี้ให้ได้นะครับ แล้วพอใบเริ่มแก่ขึ้นนะครับใบเริ่มแก่ขึ้นนะครับเราก็ฉีดฉีดนะครับเราสามารถใช้ชุดคู่หูฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วันได้ นะครับ และในช่วงที่เป็นใบอ่อนเราสามารถใช้ยาฆ่าหนอนได้ นะครับยาหนอนบวกเข้าไปเลยเพราะว่าบางทีผีเสื้อกลางคืนมาวางไข่เราก็จะทำการฆ่าหนอนตรงนี้ได้ได้ด้วย แล้วพอใบสอง มานะครับใบสองมา ใบสองมาเหมือนกันพอใบสองมาก็เป็นหางปลาทูแต่เราเปลี่ยนยานะครับเราเริ่มเปลี่ยนยาที่ให้จัดให้ใช้อบา นะครับ นะครับใช้พวกอบานะครับอบาบวกอิมิดาคลอปิดมันก็เอาอยู่ นะครับแล้วสลับเป็นโปรเมโทเอก นะครับตรงนี้นะครับอบานะครับเราเริ่มใช้อบาพวกนี้นะครับแล้วใบสอง นะครับใบสองก็จะเขียวมันเข้มนะครับในการใช้เนี่ยใบก็จะเขียวมันเข้ม อย่างที่ผมแนะนำตั้งแต่ตอนแรกเพื่อให้ชาวสวนเนี่ยทำสวนและสบายใจสบายใจทุกฝ่ายนะครับลูกสวยขึ้นไว้ลูกได้มากขึ้นนะครับดูสภาพอากาศนะครับเราสามารถทำสามใบได้ ทำสามชุดใบได้ นะครับพอใบสองเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำใบสามได้นะครับใบสุดท้ายขอให้จำเทคนิคใบสุดท้ายใบสุดท้ายเราใช้ชุดคู่หูอัตราสองเท่าได้ เราใช้ชุดคู่หูอัตราสองเท่าได้ในใบที่ใบสุดท้ายพอใบคลี่นะครับเราใช้นะครับใบเพสลาดใช้มันก็สะสมอาหารตรงนี้ได้แล้วใบสุดท้ายแนะนำชาวสวนให้ใช้ปุ๋ยเคมีที่จะเร่งดอกได้ด้วยนอกจากใช้หญิงเกษตรแล้วเราจะใช้แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เราจะใช้อยู่สองช่วงด้วยกัน ในใบสุดท้ายช่วงแรกก็คือตอนเป็นใบฝักดาบ ใบฝักดาบพอใช้ใบใบเริ่มกลางเป็นใบเพสลาดช่วงนี้อาจจะใช้ต้นละครึ่งกิโลนะครับแต่พอใบกลางก็ใช้สักหนึ่งกิโลไปเพื่อปรับค่านะครับตัว ซี เอ็น ratio ด้วย คำว่า ซี เอ็น ratio คืออะไรนะครับ C ก็คือพวกคาร์บอนนะครับคาร์บอนก็คือกลางท้ายสูงให้จำไว้กลางท้ายสูงปรับค่า ซี เอ็น ratio ให้เป็นสามต่อหนึ่ง N ก็คือไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนถ้าไนโตรเจนมากเมื่อไหร่นะครับยอดก็จะมาเราจะทำให้อาหารมากนั่นเองใบก็จะดำเขียวเราใช้ชุดคู่หูอัตราสองเท่าตรงนี้ไปฉีดพ่นไปได้นะครับแล้วคราวนี้ทุเรียนก็จะใบมันดำ ใบมันดำนะครับใบมันดำแล้วพอใบมันดำใบเป็นคลื่นดูสภาพอากาศด้วยดูสภาพอากาศว่าข้างหน้าเนี่ยนะครับ กระทบแรงด้วยลมหนาวมาด้วยเราจะเอาดอกแล้ว ทุเรียนถ้าหากว่าเราให้น้ำให้ปุ๋ยแบบให้น้ำให้ปุ๋ยยอดมาอยู่ นะครับทุเรียนจะออกดอกได้ก็ต่อเมื่อมันต้องเครียด มันทุเรียนเครียดแล้วทุเรียนจะออกดอกนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเองทำสวนไม่เป็นไม่เข้าใจวงจรของทุเรียน ให้น้ำให้ปุ๋ยเต็มที่กลัวมันอ่อน ให้น้ำให้ปุ๋ยเต็มที่กลัวมันอ่อนยอดมา ทีนี้พอถึงเดือนที่มันจะออกทีนี้เราจะเครียด เพราะทำยอดไม่ทันนะครับ เราจะเครียด เราต้องทำให้ทุเรียนเครียดนะครับ ทุเรียนที่จะเครียดได้มีวิธีเดียวก็คือไม่ให้กินน้ำงดน้ำกักโสด ไม่ให้กินน้ำแล้ว อดสนิทเลยไม่ให้กินน้ำแล้วนะครับ แต่ใบดำขนาดไหนที่เราจะงดน้ำใบดำเท่ากับใบมังคุด ใบเขียวดำเท่ากับใบมังคุด ไม่ใช่ว่าใบเพสลาดและไปงดน้ำ ไม่ใช่นะครับ เขียวหน่อยๆ เขียวตองตองไม่ใช่นะครับ ใบดำเหมือนใบมังคุดนะครับ พร้อมแล้วฉักพร้อมแล้วงดน้ำปุ๊บนะครับ พองดน้ำแล้วทุเรียนเองนะครับ ก็จะเครียด แต่ละสวนแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน ถ้าที่สูงที่ลาดเทของงดน้ำไม่กี่วันนะครับ ทุเรียนเครียด แต่ที่เสมอทั่วไปต้องใช้เวลาหลายวันหน่อย อาจจะห้าวันเจ็ดวันสิบวัน สิบสองวัน ก็แล้วแต่แต่ละสวนไม่เท่ากัน คราวนี้เราดูทางกายภาพว่าทุเรียนเครียดแบบไหน คำว่าทุเรียนเครียดก็คือตอนเที่ยงวัน สิบเอ็ดโมงเที่ยงวันบ่ายโมง ช่วงเวลานี้แหละครับ ไปในสวนทุเรียนของเรา ดูอาการทางกายภาพคือถ้าหากว่าใบสลด ใบสลด ใบสลด ใบมันนอนตอนเที่ยงวัน สิบเอ็ดโมงมันนอนแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่ม เริ่มเครียดแล้ว นี่คืออาการที่หนึ่ง เริ่มเครียดแล้ว อาการที่สองก็คือไปที่ใต้โคนทุเรียน เงยขึ้นไปดู ถ้ามีใบเหลืองหนึ่งใบสองใบ หนึ่งใบสองใบ คือทุเรียนเครียดแล้ว อาการที่สามไปดูที่ปลายกิ่ง ทุเรียนจะออกจากปลายกิ่งก่อน ดอกตาดอกจะเริ่มจากปลายกิ่งก่อน เพราะว่าอาหารมันอยู่ใกล้ใบจะออกจากปลายกิ่งก่อน เริ่มมีตุ่ม เริ่มมีตุ่มป๊อบเลี้ยงน้ำก่อนสักห้านาทีนะครับ ช่วงนี้ต้องใกล้ชิดมากเลยนะครับ เลี้ยงน้ำก่อนห้านาที ตีน้ำให้กินห้านาที เพื่อจะดึงตุ่มตาดอกมาใกล้ๆต้นใต้โคนกิ่ง เลี้ยงน้ำก่อนห้านาที และพอตุ่มตาดอกเริ่มเดินมา เริ่มเดินมาปุ๊บ ให้เข้าน้ำ ตาดอกเริ่มเดินมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดูมากพอสมควร เริ่มเข้าน้ำ หนึ่งเท่าตัว ปกติในสวนเราเคยให้น้ำไว้ สามสิบ นาที โดยปกติรดน้ำ สามสิบ นาที ให้เพิ่มมาเป็น หนึ่ง ชั่วโมง ต้องให้น้ำเต็มที่นะครับ ให้น้ำเต็มที่ พอให้น้ำปุ๊บทุเรียนก็จะออกดอกนะครับ ออกดอกเยอะขึ้นนะครับ ออกดอกเยอะขึ้นนะครับ ออกดอกเยอะขึ้น นับไปวันที่สี่ เราเข้าน้ำหรือเราเรียกว่ากระแทกน้ำตอนที่ดอกมากระแทกน้ำนับไปวันที่สี่หนึ่งสองสามสี่วันที่สี่ดอกมาเต็มที่แล้วถ้าหากว่ายังไม่พอใจให้เข้าน้ำอีกสามสิบนาทีดอกก็จะมาเต็มที่ คราวนี้หลักการในการเปิดตาดอก นะครับหลักการในการเปิดตาดอกในการเปิดตาดอกคือเราไม่ฉีดพ่นใบแล้ว ใบเราเขียวมันดันดำแล้วแต่ดอกยังไม่มา ใบเขียวมันแล้วดอกยังไม่มานะครับในการเปิดตาดอกของเราก็คือเราจะใช้ชุดคู่หูอัตราสองเท่าสองขวดสองซองบวกสาหร่าย คราวนี้เคมีเราเริ่มเอามาใช้บ้างแล้วสาหร่ายนะครับสักสองถึงสามลิตรนะครับถ้ามีสาหร่ายแดงก็เอาสาหร่ายแดงถ้าไม่มีสาหร่ายแดงก็เอาสาหร่ายทั่วไปใส่ต่อหนึ่งน้ำหนึ่งพันลิตรฉีดกระตุ้น นะครับฉีดกระตุ้น ที่ นะครับที่ท้องกิ่งฉีดกระตุ้นที่ท้องกิ่งนะครับฉีดกระตุ้นที่ท้องกิ่งตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับฉีดไปสักสองสามรอบนี่คือสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับอาจารย์บัญชาค้นคิดขึ้นมาแล้วได้ผลดีนะครับออกทุกแปลงนะครับก็คือนะครับ นะครับอาจารย์บัญชาสดาวงศ์นะครับก็คือใช้ นะครับไคโตซานหนึ่งขวด เวิร์นแพนสองซองเวิร์นแพนสองซองนะครับบวกแมกนีเซียมหนึ่งลิตร สูตรที่สองนะครับไคโตซานหนึ่งขวดเวิร์นแพนสองซองแมกนีเซียมหนึ่งลิตรฉีดใต้ท้องกิ่ง ดอกก็จะมาสักสองรอบ นะครับดอกก็จะมานี่นี่คือการเปิดตาดอกนะครับเปิดตาดอก เมื่อดอกเริ่มเดินแล้วเมื่อดอกเริ่มเดินแล้วดอกเริ่มเดินแล้วนะครับเราจะใช้ตัวปุ๋ยเกล็ดมาร่วม ใช้ชุดคู่หู หนึ่งขวดหนึ่งซองต่อน้ำพันลิตรนะครับ บวกปุ๋ยเกล็ดศูนย์ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ถ้าเป็นถังสองร้อยลิตรเราใช้ หกขีดหรือหกร้อยกรัมถ้าเป็นถังพันลิตรเราใช้ สามกิโลฉีดใต้ท้องกิ่งดอกก็จะมาเต็มดอกก็จะมาเต็มครั้งเดียวฉีดครั้งเดียวดอกก็จะมาเต็ม นะดอกก็จะมาเต็ม นะครับเมื่อเป็นเหยียบตีนหนู นะครับเมื่อทุกเมื่อดอกเป็นเหยียบตีนหนูดอกออกนะครับดอกออกเป็นเหยียบตีนหนูนะครับดอกออกเป็นเหยียบตีนหนูให้ระวังเชื้อราอยู่ตัวหนึ่งตอบถูกหนึ่งร้อยบาท เอออาเจนเนาะ
แอนแทรคโนส เชื้อราแอนแทรคโนส
อ่าน่าจริง
แอน
เชื้อราตัวหนึ่งมันจะมาเยี่ยม
เชื้อราแอนแทรคโนส
ตอนที่เป็นเหยียบตีนหนู
แอนแทรคโนส
เฉลยนะครับเชื้อราที่จะมาทำลายช่วงที่เป็นเหยียบตีนหนูคือแอนแทรคโนส แอนแทรคโนสวิธีการแก้ปัญหาเชื้อราตัวนี้ใช้ชุดคู่หูอัตราปกติ นะครับ บวก ยาลาสองตัวแมนโคเซปกับนะครับคาเบนดาซิม ใช้แมนโคเซปนะครับสามร้อยกรัมบวกคาเบนดาซิมหนึ่งร้อยซีซีสองตัวบวก
ต่อน้ำ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร ใช้ชุดคู่หูอัตราปกตินะครับฉีดใต้ท้องกิ่ง ฉีดบำรุงดอกฉีดบำรุงดอกนะครับฉีดบำรุงดอกนะครับตรงนี้ โดยฉีดไปที่ดอกครับถ้าเป็นดอกแล้วในการใช้ชุดคู่หูเราจะฉีดดอกอย่างเดียวแล้วเราจะไม่ฉีดบำรุงใบแล้ว นะครับเราฉีดไปที่ดอกอย่างเดียว